ช่วงเดือนรอมฎอนที่นี่จะจัดบุฟเฟ่คุณจะกินบุฟเฟ่ก็ได้ คุณจะไม่กินบุฟเฟ่ก็ได้ ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ในช่วงเดือนรอมฎอนตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม สวัสดีจ้ากัมจ้าจากกินเที่ยวคุยกับกัม Channel วันนี้ครับผมจะมาตามหาร้านอาหารที่ชื่อว่า Grilled Town ผมให้ทุกคนคิดก่อนเป็นเวลา 5-10 นาทีว่า Grilled Town ร้านนี้เป็นร้านขายอะไร เอางี้ดีกว่า ผมว่าง่ายๆนะคนต้องคิดว่าร้านนี้เป็นร้านปิ้งย่าง หรือว่าเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่หรือว่าเป็นร้านแบบ บาร์บีคิวเกาหลีสักอย่างไม่ใช่จ้ะวันนี้ครับกัมจะพามากินร้าน Grilled Town ซึ่งเป็นร้านอาหารปากีสถานที่หรูหราอลังการใหญ่โตที่สุดในถนนสุรวงศ์ก็ได้ ตอนนี้ครับผมอยู่บริเวณถนนสุรวงศ์ครับ ตรงนี้คือปากซอยปราโมทคุณสามารถเอารถมาจอดข้างๆร้านได้เลย แล้วตรงนี้ คือที่ตั้งของร้าน Grilled Town ไปข้างในดีกว่าไป ระหว่างที่เรากำลังเดินดูรอบๆร้านอยู่อะคือด้วยความที่แบบที่เนี่ยสวยมาก แล้วคุณที่มาตอนกลางคืนนะคุณจะเห็นแบบไฟ LED ที่เขาเปิดรอบๆร้าน คือจะบอกว่าร้านนี้สวยสวยแบบสวยจริง ๆ เลย แล้วตอนนี้ครับก็มีอาหารจานนี้มา ผมจะบอกว่าอันนี้เป็นอาหารไม่ได้ อันนี้เป็น snack แล้วเขาบอกว่าอันนี้เป็นเมนูใหม่โอ้พูดไปก็กลืนน้ำลายไป อันนี้เขาเรียกว่าปาปิชาติเป็น snack ของปากีสถานที่เป็นเมนูใหม่ แล้วบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่ได้ชิมเมนูนี้ จะเป็นเหมือนกับขนมปังที่มีถั่วลูกไก่ เครื่องเทศ เครื่องแกง มีมะเขือเทศโรยมาอย่างนี้ รสชาตินะผมบอกเลยว่ามันจะออกเปรี้ยวนำนิดนึงคุณ แล้วพอคุณกินเข้าไปอ่ะมันจะมีความมันๆของถั่วลูกไก่อ่ะที่ผสมอยู่ในจานนี้ อันนี้ผมบอกว่าเป็น starter สำหรับเริ่มต้นมื้ออาหารมื้อนี้รักเลยอะแก อันนี้คือพี่ฝ้ายนะครับ จะมาลองทานบอกก่อนเลยว่าถามพี่ฝ้ายก่อนพี่ฝ้ายเคยกินอาหารปากีสถานมาก่อนไหม
อาหารปากีไม่เคยนะจริงๆก็เป็นอินเดียบังคลาเทศอย่างเงี้ยคิดว่ามันน่าจะใกล้
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างนี่เป็นไงบ้าง
คือแป้งกรุบกรอบ แล้วข้างบนอ่ะถ้าให้เทียบแบบบ้านๆภาษาไทยก็คือเหมือนกินยำอ่ะคือได้อ่ะได้อันนี้ได้
หลังจากที่กินจานนี้ไปทุกคนให้ความเห็นว่าจานนี้มันรสชาติทานง่าย อารมณ์แบบว่าเป็นซาลซ่าเป็นอาหารเม็กซิกัน หรือถ้าเอาแบบว่าเป็นอาหารไทยๆนะ จานนี้บอกเลยว่า ก็สั่งเป็นแบบยำปากีสถานนี่ละจ้ะ วันนี้อันนี้พี่เต้ยนะครับผมผู้ไม่เคยทานอาหารปากีสถานมาก่อนเลย และไม่เคยไปเที่ยวด้วย อันนี้คือเป็นแคชเมทีมันเป็นชาที่มันมีกลิ่นของเครื่องเทศบางอย่าง
แต่สีสวยนะคือสีชมพูเลยอ่ะ
และอันนี้มันไม่เหมือนแบบชัยทีที่เคยกินอ่ะปกติชัยทีมันจะมีใช่ แต่ชามเนี้ยแก้วเนี้ยผมว่าแก้วเนี้ยมันทานง่ายกว่า ละมุนอ่ะ
เบาๆอ่ะไม่หนักไม่นม
ดูมีภาระกับการทานอาหารแปลกๆนะครับผม
This วัทิคี
ดีกว่าที่คิด
แปลให้ด้วย
ต้องแปลให้ด้วย มันคือชาดอกไม้ แก้วนี้ทานง่าย ถ้ามาที่ร้านนี้แนะนำแก้วนี้ดีมาก อ่ะชนแก้วหน่อย Yes, thank you. อันนี้คือเมนูที่สอง What is this? This is the Singapore rice. This is a new menu. อันนี้คือเมนูใหม่ครับ ชื่อว่า Singapore rice ครับ จะบอกว่าเราโชคดีอีกแล้วเราได้เป็นกลุ่มแรกคนแรกที่ได้ชิมจานนี้ เนี่ยมันจะมีข้าวอยู่ข้างล่างอย่างนี้ เฮ้ยคุณดูดิ อันเนี้ยมันจะมีเนื้อไก่อยู่ มีกระเทียม มีหอม มีมะเขือเทศ มีพริก และที่สำคัญจานนี้ผมบอกเลยว่าคุณแค่กลิ่นก็กลืนน้ำลายแล้ว แล้วที่สำคัญจานนี้มีเส้นสปาเกตตี้ด้วย
ดู mix เนาะ
มันดู
ฟิวชั่น
มันดูเป็นอาหารแบบ ไม่เคยกินอะขอบคุณครับ เขาจะมีซอสข้างในอีกอะโอ้โหคุณผมชิมเลยดีกว่า เพราะว่ามันดูน่าทานมาก กลิ่นมันหอมอะ โอ้กลืนน้ำลายอะ เข้าไปคำแรกคือหวานคำต่อมาคือมีคำว่าคำเค็ม แล้วพอตอนที่คุณเคี้ยวอะ ความนัวคุณความนัวทุกอย่างในจานเนี้ย จานนี้ผมต้องเลียปากอะผมไม่อยากให้ซอสสักอันเนี่ยมันหลุดจากปากไปเลยอร่อยมากอะมาร้านนี้ ต้องสั่งนะจ๊ะ อร่อยมาก
Normal naan.
โอเค ฮาลีม
Yeah, this was most famous for you see this one. You see for this they have beef is there.
อือหือ
Fried onion, the ginger. You want? I like both. It's better.
<laughs>
Up to you. You want hungry too much?
คือบอกว่าถ้าเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าคุณหิว คุณทานเมนูนี้กับนานก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้หิวมากทานเปล่าๆ แล้วผมจะบอกว่าจานนี้คือไฮไลท์ อันนี้เขาเรียกเมนูว่าฮาลีม เมนูนี้เป็นเมนูที่ผมไม่เคยทาน แต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณอยากกินอาหารที่เป็นอาหารปากีสถานแท้ๆ เมนูนี้เป็นเมนูที่ต้องลองครับ เขาบอกว่าอันนี้มันเกิดจากการที่คุณเอาเนื้อวัวมาบด บดแล้วคุณต้มแล้วคุณเคี่ยวแล้วคุณใส่ถั่วบดเข้าไปแล้วเคี่ยวทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วเขาบอกว่าวิธีกินคือเราตักอันนี้มาเขาจะมีเครื่องเคียงข้างๆอย่างนี้
Karachi, Pakistan, Karachi, the
Karachi the capital.
famous.
อันนี้เป็นเมนูที่เขาบอกว่าเป็นที่นิยมมากที่ Karachi ที่ปากีสถานนะครับ Karachi เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องของสตรีทฟู้ดของอาหาร แล้วถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นเมนูขึ้นชื่อเขาขอชิมก่อน กลิ่นเหมือนเป็นพวกซุปสตู เนื้อวัวสตูลิ้นวัวหอมๆอ่ะมันดีมากมันละมุนมาก แล้วจานนี้ผมบอกเลยว่ามันกลมกล่อม อันนี้คือผมพูดแบบว่าไม่ต้องอวยนะ ถ้าคุณมาที่ร้าน Grilled Town คุณต้องสั่งเมนูนี้ อันนี้นอกจากเป็นเมนู recommend แล้ว ผมบอกเลยว่าผมก็ recommend แล้วบอกเลยว่าคำเดียวไม่เคยพอ ดีอะแก อยากบอกว่าผมอะไปทานอาหารที่ร้านอาหารปากีสถานมาก็หลายร้าน อยากจะบอกว่าร้านอาหารร้านนี้รสชาติบอกเลยว่าแค่มันเริ่มต้นแค่ 2-3 เมนูตรงนี้รสชาติแตกต่างจากที่เคยทานมา มันจะมีความเป็นเอกลักษณ์ ผมบอกแล้วฮะว่าทุกๆร้านจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วร้านนี้เพิ่งเปิดมา 4 เดือน เขาบอกว่าเปิดมา 4 เดือนไม่มีวันไหนที่เขาขาดทุน เขาบอกร้านนี้ขายดีมาก แล้วสำคัญคือคนต่างชาติรู้จักร้านนี้ แต่เราคนไทยเพิ่งจะรู้จัก ฉะนั้นผมบอกเลยว่าถ้าคุณอยากจะกินของอร่อย แค่เริ่มต้นนะ เดี๋ยวรอดูเมนูต่อไปดีกว่า คือบอกแล้วว่าก่อนที่เราจะทานทุกอย่างต่อ มาร้านอาหารแบบนี้เราจะต้องสั่งแลสซี่จะขอลองชิมหน่อยดีกว่าว่า แลสซี่ที่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง หุยคุณหน้าร้อนแบบนี้ mango lassi ดีมาก อันนี้เป็นสตรอเบอรี่แลสซี่ โหยชื่นใจอ่ะ คุณมาร้านอาหารแบบนี้ครับ แล้วคุณจะลืมที่จะชิมไก่แบบนี้ไม่ได้เขาเสิร์ฟมาแบบนี้ นี่ โอ้โห คุณดูความจุยซี่ดิเนี่ยเขาย่างมายังมีความชุ่มฉ่ำอยู่เลยนะ ข้างนอกอ่ะเขาย่างจนแห้ง ข้างในมันยังมีความจุยซี่อยู่ ไม่ว่าคุณจะหั่นไปชิ้นไหนก็ตามนะเนี่ย มันยังจุยซี่มากๆเลยนะ อันนี้ดี ถ้าเรียกแบบไทยเราเรียกว่าบาร์บีคิว แต่ถ้าเรียกแบบที่ร้าน อันนี้คือเคบับ เราสงสัยไหมฮะ ปกติเวลาเรากินเคบับ มันคือแบบเนื้อที่เขาเอาไปบดแล้วเขาใส่ไม้แล้วเขาจะมีการย่าง แล้วเขาก็จะใส่ในแป้งห่อให้เรากิน แต่ถ้ามาร้านนี้เคบับคือการย่างแบบนี้เนี่ยคือเคบับ เคบับของเขา และคุณอยากได้แบบเป็นเคบับแบบที่คุ้นเคย คุณหยิบมาเลยครับนี่ คุณหยิบนานมาครับ อย่างนี้มาแผ่นหนึ่งนะ แล้วคุณเลือกเนื้อที่คุณชอบในจานเนี้ยสักชิ้นหนึ่ง อยากได้เคบับแบบคุ้นเคยใช่ไหม อย่างนี้แล้วกินเลย อร่อยอ่ะ ชามนี้ฮะคือ chicken curry คุณรู้ไหมว่าวันนี้ผม exclusive อีกแล้ว วันนี้ผมมีโอกาสได้ไปเข้าครัว จะบอกว่าในแต่ละเมนูผมได้เห็นเลยว่าวิธีทำอะไรทำยังไงบ้าง สะอาดมาก และที่สำคัญคือแต่ละเมนูผมบอกเลยว่ากระบวนการทำอ่ะก็ยากเหมือนกันนะ กลิ่นนะกลิ่นมันดีกลิ่นเครื่องเทศอีกแล้วอ่ะคือคุณนึกออกไหมว่าพอกินเข้าไปอ่ะไก่เนื้อมันนุ่ม แล้วเครื่องเทศของเขาที่เขาเอาไปผัดเข้าไปอ่ะมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่อ่ะ ผมบอกเลยว่าคุณเมนูนี้ ดีมากอ่ะ อันนี้เป็นมัตตัน Biryani นะครับ ข้าวที่เนี่ยเขาอบมาแบบไม่เคยเห็นแล้วคุณดู โอ้โหคุณดูในหม้อคุณเห็นข้าวบาสมาติกไหมอันนี้คือข้าวเรียวๆยาวๆผมตักโกยมาอย่างนี้นะคุณเห็นไหมโอ้โหคุณเอ้ย นี่แล้วข้าวที่เขาหมกมา คุณดูเนื้อดีกว่า เนื้อที่เขาให้มาชิ้นขนาดไหน ผมแหวกจากหม้อไม่ออกอ่ะคุณดูนะน่องไก่มาชิ้นเท่านี้ อยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับจานนี้ พูดไปก็กลืนน้ำลายไปอีกแล้ว กลิ่นของเครื่องเทศมันแตกต่างจากร้านอื่นๆ Biryani ที่นี่ รสชาติเริ่มต้นคือเค็ม ไม่มันเครื่องเทศเขาเป็นเสน่ห์มากคือกลิ่นของเขาอ่ะบอกเลยว่ามันแปลกมันว้าวแล้วพอกินอ่ะผมรู้สึกว่ามันแบบ ในปากตัวเองอ่ะแต่อันนี้คือเป็นน้ำจิ้มที่เขาบอกว่าทำจากโยเกิร์ตนี่อย่างนี้ดีกว่าแล้วขอชิมหน่อย สองอย่างเนี้ยมันคู่กันพอคุณกิน Biryani อันนี้คือ Biryani ที่แบบว่าถ้าเกิดบางคนชอบกินข้าวหมกอันเนี้ยรสชาติที่แบบอาจจะคุ้นเคยแต่กลิ่นแปลกไปแต่พอคุณใส่น้ำจิ้มของเขาอันเนี้ยจะมีความเป็นแบบเปรี้ยวแบบโยเกิร์ตอร่อยอะแก ปกติรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ถ้าถามไปนะรสชาติก็แบบก็คล้ายๆกันทุกที่เลยแต่พอใส่ซอสนี่เข้าไปอ่ะมันคือแบบเออมันแตกต่าง
รสมาลัย
รสมาลัย กาซาฮาเรือ
กาซาฮาลัว โลกิฮาลัว คือ2เมนูนี้เป็นเมนูที่บอกว่าอันนี้ไม่เคยทานแล้วพี่เขาบอกว่าที่เนี่ยคือที่เดียวที่มี2เมนูนี้อันนี้ ทำจากแครอทและนี่ทำจากน้ำเต้าเดี๋ยวเราจะลองชิมกันว่าเมนู2เมนูนี้เป็นยังไงบ้างอันนี้คือของหวานที่ไม่เคยทาน Thank you <laughs> มันเป็นขนมที่มันนัวนัวมันจะมีเหมือนมีนม มีเนยมีอะไรบางอย่างแล้วทุกอย่างอ่ะมันเข้ากันอ่ะมันมีความเป็น texture ของเขาอ่ะแล้วบอกเลยว่าแหมเมื่อกี้กินไปคำเดียวเนี่ยเมื่อกี้ก็แอบเขินน่ะแต่คือขอคำที่สองนะ
เขาเคี่ยวประมาณ2 ชั่วโมงเลยนะ
โห เมนูนี้
อย่างนี้เวลาตำก็ประมาณ2 ชั่วโมง
อาหารแต่ละเมนูนี่คือใช้วิธีการทำที่แบบว่าละเอียดอ่อนมากวิธีทำคล้ายๆกันครับแต่ว่า ใช้เวลามากกว่าเพราะว่าแครอทมันจะแข็งกว่าเป็นขนมที่กินแล้วบอกว่าเป็นแครอทอ่ะไม่รู้จริงๆนะมันเป็นขนมที่อร่อยมากถ้าไม่บอกเป็นแครอทคือ อะไรสักอย่างหนึ่งที่หวานๆมันๆผมพยายามจะแบบคุยกับเพื่อนๆคุยกับทุกคนว่ามันเหมือนอะไรที่มันจะเทียบเป็นอาหารไทย ผมเทียบเป็นอาหารไทยไม่ได้ อันนี้คือเมนูที่บอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆ อร่อย ในหลายๆเมนูที่ลองชิมบอกเลยว่า กลิ่นมาอีกแล้ว ข้อดีของอาหารที่เนี่ยคือของหวานหรืออะไรก็ตามที่เนี่ยรสชาติจะไม่แบบว่าหวานแบบหวานเจี๊ยบ อันเนี้ย คือนมอย่างเดียว นมล้วนๆจ้ะ คุณใช้ลิ้นดุนๆในปากอ่ะ มันดีมากอ่ะ อยากจะบอกว่าหลังจากที่เราชิมทุกๆอย่างแล้วอะ
เออคือกินแล้วมีความสุขเลย
เรารู้สึกว่า ใช่มันกินแล้วเรามีความสุขมากตั้งแต่ที่เราเข้ามาแล้วเราได้เจอกับเจ้าของร้านได้เจอกับนายห้างที่แบบพยายามอธิบายให้ฟังว่าอาหารแต่ละจานเขาทำด้วยอะไร I want to know what is the Grilled Town.
Grilled Town is my dream. I am living here last 8 years and I have never see for like that restaurant in Thailand.
อันนี้คือมันเหมือนเป็นความฝันที่เขาอยากทำอาหารให้เราอะให้คนไทยหรือว่าใครก็ได้มากินอาหารที่อร่อยเขาบอกว่าเขาตั้งราคาไม่ให้สูงเพื่อให้ทุกคนน่ะได้ทานของที่ดี
Look like it's expensive, but not expensive.
Wow, good quality, cheap and homemade.
Yeah, homemade like that.
Yes. ที่สำคัญน่ะประโยคสุดท้ายที่เขาบอกคือ homemade เมื่อกี้ตอนที่ผมเข้าไปในครัวฮะผมได้เจอมาดาม มาดามคือคนที่ใส่สูตรเขาบอกว่าอาหารทุกอย่างคือมันง่ายมากอะเกิดเราจะไปซื้อเครื่องแกงหรือว่าเครื่องปรุงสำเร็จแล้วเรามาใส่แล้วเราก็มาทำรสชาติจะเหมือนกัน แต่บอกเลยว่าที่เนี่ยรสชาติมันแตกต่าง เขาใช้ใจทำอาหารที่นี่ออกมาเลยบอกว่าอร่อยมาก ที่สำคัญนะผมว่าอีกอย่างหนึ่ง คำว่า service mind ครับกับร้านอาหารบางร้านน่ะ บางทีเราไม่รู้ว่าเข้ามาในร้านที่หรูขนาดนี้เป็นยังไงบ้าง แต่อยากบอกว่าที่เนี่ย พนักงานทุกคน คือตั้งแต่ผมเข้ามาเขาไม่ทราบหรอกว่าผมจะเข้ามาทานข้าวที่เนี่ย แต่คือทุกคนน่ะเขามีความที่แบบว่าอยากจะบริการเรา อยากจะแนะนำว่าคุณต้องมาทานอะไรทานอะไร เพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นคนไทย เราไม่เคยทานอาหารปากีสถานอย่างนี้แน่นอน เขาจะบอกว่าอันนี้อร่อย อันนี้ถูกปากคนไทย ทุกๆอย่างอ่ะเขาจะเข้ามาพยายามคุยพยายามเล่าให้เราฟัง คุณผมบอกเลยว่าการกินอาหารปากีสถานมื้อนี้ง่าย ถ้าอยากมาคุณเข้ามาเลย แล้วคุณถามทุกคน ถามใครก็ได้ตั้งแต่พี่ที่อยู่หน้าร้านเลยถึงทุกคนในร้านน่ะกินอะไรดี เขาจะบอกคุณเขาจะเล่าให้คุณฟัง อันเนี้ยผมบอกเลยว่าเหมือนมาทานข้าวที่ร้านของเพื่อนหรือรุ่นพี่ที่เรารู้จัก ของหวานน่ะ เหมือนยังไม่เสร็จเลย แต่อันเนี้ยเป็นไอศครีมที่บอกว่าครีมที่เป็นสูตรทำเอง เขาจะมานี่เป็นแท่ง อย่างนี้นะจ๊ะ อันนี้เป็นอัลมอนด์และอันเนี้ย เป็นกุหลาบอะแก เฮ้ย ไม่เคยกิน แล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเป็นไอศครีมกุหลาบ ไอศครีมสองอันเนี่ยบอกเลยว่ากลิ่นชัดเจนมากทั้งอัลมอนด์แล้วก็กุหลาบ แค่กลิ่น แค่ทุกๆอย่างอ่ะ มันออกมาแบบชัดเจนมาก เป็นไงบ้างครับอาหารวันนี้
อาหารวันนี้หรออร่อยมากปากีกินง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยแล้วก็คือตอนนี้ถ้าเป็นไปได้อะถ้าไม่เกรงใจอะปลดโบตรงนี้แล้วอะคือแน่นสุดๆขึ้นมาถึงนี่เลย
อ่าฮะ
อร่อยไหม
แล้ว
อร่อยมากครับ จริงๆแล้วถามผมได้นะ เพราะว่า จะบอกว่าตอนแรกภาพลักษณ์อาหารปากีในหัวมันแย่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แต่ว่ามากินร้านนี้เนี่ยคือเปลี่ยน ความคิดทุกอย่างเลย คืออาหารทั้งรสชาติ
คนเนาะ
อร่อย service ดีมากๆ เจ้าของร้านก็เหมือนทำร้านด้วยแบบ
ใจ
passion จริงๆทำจากใจอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อิ่มมากครับพี่ วันนี้แบบเจ๋งมากอาหารอร่อยมาก ช่วงเดือนรอมฎอนที่นี่จะจัดบุฟเฟ่ต์คุณจะกินบุฟเฟ่ต์ก็ได้ คุณจะไม่กินบุฟเฟ่ต์ก็ได้ ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ในช่วงเดือนรอมฎอนตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม เอาเป็นว่าใครอยากมาลองทานอาหารที่ร้าน Grilled Town เดี๋ยวผมจะปักจุดปักหมุดเอาไว้ให้ ตามรอยผมมาแล้วกัน แล้วเจอกัน vlog หน้าบ๊ายบาย